ยังไม่ได้
ตอนนี้นะคะหน้าก่อนทำนะคะ แล้วก็เทียบกับข้างที่ทำแล้วค่ะ ข้างนี้ยังไม่ได้ทำนะคะโดยที่ในเคสนี้นะคะจะมีปัญหาเรื่องของถุงใต้ตาเห็นไหมคะว่า ถุงใต้ตาเนี่ยค่อนข้างลึกเลยนะคะพอเราทำเสร็จแล้วจะเห็นว่าถุงใต้ตาเนี่ย ดีขึ้นเล็กลงนะคะแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาในเคสนี้นะคะเราก็จะฉีดยกหน้าฉีดบริเวณ Midface นะคะเพื่อ lifting ยกหน้าจะเห็นว่าหน้าข้างนี้ดูยกขึ้นเมื่อเทียบกับข้างที่เรายังไม่ได้ทำนะคะแล้วก็หลังจากที่เรายกแล้วเนี่ยเราก็มาเติมบริเวณใต้ตาต่อนะคะเพื่อให้พื้นที่บริเวณใต้ตาเนี่ยเต็มขึ้นแล้วก็ช่วยลดปัญหาของถุงใต้ตาจะเห็นว่าถุงใต้ตาเนี่ยเราไม่ต้องไปผ่าตัดก็ได้นะคะเราใช้การฉีดฟิลเลอร์ได้นะคะแล้วก็หลังจากที่เราฉีดฟิลเลอร์ไปแล้วจะเห็นว่าหน้ามันยกขึ้นได้ เราสามารถใช้ฟิลเลอร์ปรับโครงสร้างเพื่อยกหน้าได้เมื่อเทียบกับภาพก่อนทำ เห็นชัดเลยนะคะแล้วก็หลังทำเสร็จจะเห็นว่าไม่มีรอยเขียวช้ำเพราะว่าเราใช้เข็มทู่ในการฉีดนะคะแล้วก็พอทำไปแล้วถุงใต้ตาเล็กแล้วหน้าดูยกกระชับขึ้นเทียบกับข้างที่ยังไม่ทำ เดี๋ยวเรามาถามคนไข้กันบ้างนะคะเป็นยังไงบ้างคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็เหตุผลที่เลือกมาอทิตาคลินิกเพราะอะไรคะ
เพราะเป็นลูกค้าประจำลูกค้าเก่าแล้วก็รู้สึกว่าเห็นผลชัดเจนค่ะ
ค่ะต้องขอบคุณคนไข้ที่มั่นใจนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะคะหลายๆคนที่เพิ่งเริ่มติดตามนะคะวันนี้เราเป็นรีวิวไลฟ์สดคนไข้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่าในไลฟ์สดเนี่ย1มันตัดต่อไม่ได้2มัน retouch ไม่ได้3วันนี้เราไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะคะเป็นรีวิวหน้าสดคนไข้เลยเลยต้องขออนุญาตคนไข้นิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้แต่งหน้าเลยทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าหน้าก่อนกับหลังเนี่ยมีความดีขึ้นสวยขึ้นเลยนะคะแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้คนไข้ก็ประทับใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญเนี่ยเป็นคนไข้ประจำของหมอด้วยนะคะวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆดูนะคะในเคสของคนไข้เนี่ยเคยรีวิวแล้ว1ครั้งนะคะวันนี้เรารีวิวซ้ำนะคะมาย้ำนะคะเพราะหลายปีแล้วนะคะก็สำหรับคนไข้ที่สนใจแก้ปัญหาบริเวณใต้ตานะคะจะเห็นว่ามันไม่ได้น่ากลัว แล้วก็กระบวนการไม่ได้ยุ่งยากนะคะตัวยาปลอดภัยนะคะวิธีการฉีดถูกต้องผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีเยี่ยม ใครที่สนใจเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะต้องขอบคุณคนไข้นะคะบ๊ายบายค่ะ